อยากมีพี่ชายอะหมามีอะพี่ชายเป็นที่เป็นผู้ชายอะ
พี่ชาย
พี่ชายที่อ้อน
พี่ชายหน้า31เสียง boxing อะไรเนี่ย
พี่ชายนี่ไง พี่โฟ
ฮะ
มาเป็นลูกแม่ไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โฟเป็นลูกแม่ไหม
ใจเย็น
หลานข้าต้องการ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เร็วๆโฟ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ญาติพี่หลิกอะ
ทำไมว่าบ้านกูมันไม่ดีตรงไหนหรอ
นี่คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใครเนี่ยฮะที่ปฏิเสธเหรอ
สวัสดี
พี่หลิก
ไม่
พี่สิริ
สวัสดีจ้า อุ้ยเรนน้องชายพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยคิดถึงจังเลยไอ้น้องชายของพี่
เหนื่อย
ต่างประเทศใช่ปะหลานเลยอยู่
อุ้ยครบปีแล้วนะที่เรารู้จักกันนะไอ้น้อง
เธอครับเธอครับ
สมัยแบบยังแบเบาะอยู่เลยอะตอนนี้แบบเสียงหล่อมากเลยอะ
ไงลงซื้อข้าวมาให้
ใช่ใช่อัน
สวัสดีครับ
โอ้ย
ได้ก่อนสบาย
ลุงมาเรีย
เจ็บมาก
สวัสดีครับผม
เจ็บสุดๆสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
มีเกมไม่ได้สนใจไหมครับ
เกมอะไรคะ
ทายสีหมวกกันน็อกครับสิริครับ
ฮะ
สีหมวกกันน็อก
ฮะ
ใช่ถ้าทายถูกผมให้3ต่อ
ให้สารต่อยังไง
สารต่ออะไรอะ
คือแทง5,000ได้15,000
สีเขียวมือหนึ่ง
แต่ถ้าแทงไม่ถูกอะคะ
พี่บางก็เสียแค่ต่อเดียวไงครับ
ก็5,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่ายอมเจ๊อย่ายอมเจ๊เอา
ได้
เขียวมือหนึ่งเขียวมือหนึ่ง
เอาเลยเล่าเลยเอาเลยเล่าเลย
สีม่วงใช่ผมพี่สิริสีม่วง
เจมส์สีอะไร
เขียว
ม่วง
สีเขียว
ม่วงสีเขียวพี่ผมสีเขียว
ชมพูนะชมพูนะชมพู
สีเขียว
สีม่วงนี่แบบฮาเลยนะ
ไปเจ๊
สนาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ
บ้านใกล้ทำปากดีนะไอสัตว์มึงมากินแถวบ้านกูบ้างดิมา
มันหลายรอบแล้วไงมันไม่ใช่
มึงมากินบ้านกูมา มาดิ
ทะเลาะกันทำไมวะน่ะ
พี่ถามพี่เรืองเลยถ้าพี่เรืองไปผมก็ไปเอาดิ
มาดิเอา
พี่ผมได้หมดทุกไซส์อยู่แล้วพี่ก็รู้
ทะเลาะกันอีกแล้วอะ
สมมติอะตอนไปแล้วแบบไอ้เหี้ยตอนกลับ
หอมขวางทางว่า มาเลขอะไรจ๊ะเลขอะไรจ๊ะเลขอะไร
ผมเลข1192ครับ
1192อ่ะ1,500
อุ้ย
เลขอะไรครับ
1379
โอ้โหเสียงคุ้นมาก
คุณมากสิฉันอยู่รอแกมาเป็นชั่วโมงแล้วอีนางลิ
เออพี่หลิกเขารอพี่อยู่อ่ะ
ขออนุญาตดีคอเบอรี่ครับวันนี้
จริงเหรอ
ใช่วันนี้จะแบบว่าเดินป่า
จนหวานใจแบบว่าแบบเนี่ยเข้ามาหาเรียกริกริกอยู่ไหมคะริกอยู่ไหมคะฉันบอกว่ามันเมอมันเมอ
โอ้ย
เข้ามาก็เหม่อลูก
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นฉัน
อ่ะฉันรู้สิหน้าอย่างนี้ปากอย่างนี้สายตาแบบนี้รอยสักแบบนี้
โอ้โห โอ้โห
นายเฮียแบบนี้
เห็น ตั้งแต่ 10 กิโลหลักแรกก็รู้เลยใช่
บ้าแบบนี้ไม่ใช่บ้าอย่างเดียวบ้ากามด้วย
โอ้โห
เออบ้ากามด้วย
โอ้โห อะไรอะลุงทำไมอะ
ได้
วันนี้อุตส่าห์เป็น Discovery
รู้ไหมฉันประกาศแกฉันอะประจานแกด้วยนะว่าแกมาถึงแกก็เหม่ออีกแล้วเจอกันก็เหม่อฉันลงทวิตด้วยลงโซเชียลแคมด้วย
โอ้โหสวัสดีชาวโซเชียลแคม
ไม่เชื่อถามคนข้างหลังสิฉันลงด้วยนะ
ปุ้นเขาลงทวิตอีกแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ดีมาก แม่ปลอมตัวไม่พ้นกูว่ากูต้องไปโกนหัวบวชกูดูละ
ไม่ต้องปลอมตัวหรอก
วันนี้เจ๊ อุ้ยวันอุ้ย
อุ๊ยอื้อหืออิจฉาจังเลยอะค่ะ
โอ้อิจฉาตาร้อน
เชื่อไหม
อุ้ยเบิ้ล วันนี้จะไปทำอะไรดีครับคุณสิริ
กำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่
โหเมื่อวาน จบเลยเมื่อวานเซ็งเลยอ่ะกำลังเพลินเลย
ตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยผู้ชายเขาหาเยอะมากฉันไม่รู้จะตอบใครก่อนเลยฉันรู้สึกเหมือนฉันแบบเป็นนางมารร้ายมากเลยตอนเนี้ย
อุ๊ย จริงปะเนี่ย เป็นบังหรือเปล่า
มันไม่ได้บังฉันไม่มีแฟน
อ๋อ อ๋อก็เลยไม่ถือว่าเรียกบังเรียกว่าฉันเป็นคนมีตัวเลือก
ฉัน ใช่
อืม
คือแบบ ฉันไม่รู้ทำยังไงอะริทำไงดีอะ
ชอบแบบไหนมากที่สุด ไม่เอา10คนไม่เอา 10คนมารวมเป็นอย่างเดียวนึกออกไหมไม่ใช่แบบใครเก่งด้านใดด้านหนึ่งนึกออกไหม
บางคน อย่า โอเคเหมือนแบบ บางคนก็รู้ว่าฉันน่ะมีคนคุยเยอะแต่เขาก็ยังไม่ไปไหนอะแต่เขาก็ยังอยู่อะ
อ๋อ
แต่ฉันก็กลัวแต่ฉันก็รู้สึก
อ๋อเขาทุ่มเทไหมทุ่มเทไหม
ก็ทุ่มเทนะเขาก็รู้ฉันก็รู้สึกผิดไงที่เขาทำให้เขารู้สึกแบบนั้นน่ะ
25,000ก็ได้นะแถมให้ผมได้
ขอทุ่มเทเราทุ่มทิ้ง
อย่างนี้แบบ โอ้โห เจ็บ
จริง
แต่ว่า แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ก่อนที่ฉันจะมาจุดเนี้ย
มัน อ่ะฮะ
ฉันก็
ฉันเคยมีความรักที่ดีมาก่อน
ฉันเคยถูกทำร้ายมาก่อนน่ะ
โอ้โห เธอเป็นคนที่ถูกทำร้าย
เจ็บไปทั้งหัวใจ
ทำไมยังทน
เจ็บมาตั้งกี่หน
หน้าคนใจร้าย
ไอ้พวกคน
เออ
หน้ามี
อืมแต่จริงๆแล้วอ่ะหลีกบอกว่าหลีกคิดว่าแบบนี้ คือเหมือนกับว่าเรามี10คนอ่ะสมมติว่าอันนี้เนี่ยสมมตินะสมมติอันนี้เรื่องสมมติถ้าสมมติว่าเรามี10คนใช่ไหม
อ่ะฮะ
แต่ละคนอะเก่งไม่เหมือนกันเลย
อ่ะฮะ
นึกออกใช่ไหมแต่ว่า10คนเนี้ย
อ่ะ รวมคนข้างๆลุงดิกด้วยคนหนึ่งอะ
อ่ะอ่ะ
สมมุติอันนี้คือสมมุติมันต้องแบบ
ไอโฟ
สมจริงสมจริง
อ๋อ สมมติว่ามี10คนใช่ไหม
ใช่
เขาไม่งอน
แล้วแต่ละคนอะทำได้ไม่เหมือนกันเลย
ไอชาลีมึงดูแอนนาเบลดิ
มีข้อดีแบบคนละอย่าง
อ่ะฮะ
อ่ะฮะมีสมมติว่ามีข้อดีแบบคนละอย่าง แต่ว่าทีเนี้ย เหมือนใน10คนเนี้ยก็คือคนละ10%สามารถเติมเต็มเราได้ใช่ไหม
ใช่
ลิกมองว่าแบบนั้นอะมันเป็นการเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่ง
คนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อ่ะฮะ
ถ้าสมมุติว่า เรามองคนจากการที่แบบว่าไม่ได้ให้เขาทำเพื่อเติมเต็มเราได้แบบทุกอย่าง เราต้องเลือกจุดที่เราแบบว่าอยู่กับเขาแล้วเราสบายใจที่สุดมากกว่า
อ่ะฮะ
ใช่เราไม่ควรแบบว่า จะไปแบบให้10คนนี้ยังอยู่เพื่อที่จะแบบว่าเราแม่งแบบ energy เต็มร้อยตลอดแม่งคงไม่ได้หรอก
ก็จริง
ใช่ มันต้องหาแบบอะไรที่มันจะมีใน10คนเนี้ยคิดว่ามันน่าจะมีประมาณคนสองคนแหละที่แบบเคมีน่าจะแบบใกล้มากใกล้ที่สุดใกล้สุด
แต่อย่าเชื่อพี่หลิกเยอะนะเรดาร์พี่หลิกพัง
ๆไม่พังหยุดแล้ว
พัง
ไม่พังหยุดแล้วหยุดนานแล้ว
พัง
เออแต่ว่าแต่ว่าลุงทำไมคนในแก๊งลุงมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
พังตอนไหนล่ะ อุ้ย
ฮะ
แล้วชอบไหมล่ะ
ไอเดนแซ่
มีแต่
เฮ้ยเสียงคุ้น
ว่าไงครับ
อุ้ยลูก
ฮัลโหลครับหมอมีสวัสดีครับ
สวัสดี
ลาลาไปไหนมา
อยู่ แลเขียวครับหนู
อุ้ยคาสายด้วยอะไรเนี่ยโทรหาใครเนี่ย
อุ๊ย
คุยกับลูกคุยกับลูก
ๆขาสายอีกแล้ว
ก็สบายใจทุกคนนะ
อยากเจอหลานไหมหมอมี
สบายใจทุกคนเหรอ
จริงเหรอวันนี้หมามีก็ได้หลานเพิ่ม3 คนนะผู้ชายทั้งนั้นเลย
โอ้โห
คือแบบ
อยากมีพี่ชายอะหมอมีอยากพี่ชายเป็นที่เป็นผู้ชายอะ
พี่ชาย
พี่ชายที่อ้อน
พี่ชายหน้า31เสียง boxing อะไรเนี่ย
อุ้ย
พี่ชายนี่ไงพี่โฟ
ฮะ
มาเป็นลูกแม่ไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
โฟเป็นลูกแม่ไหม
ใจเย็น
หลานข้าต้องการ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เร็วๆโฟ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ญาติพี่หลิกอะ
ทำไมว่าบ้านกูมันไม่ดีตรงไหนหรอ
นี่คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นใครเนี่ยฮะที่ปฏิเสธเหรอ
สวัสดี
ไอพี่หลิกไอ้บ้า
ไม่
พี่สิริ
สวัสดีจ้าอุ้ยเรนน้องชายพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยคิดถึงจังเลยไอ้น้องชายของพี่
เหนื่อย
หล่อเท่ใช่ปะล่ะเลยอยู่
อุ้ยครบปีแล้วนะที่เรารู้จักกันนะไอ้น้อง
ถูกครับถูกครับ
สมัยแบบยังแบเบาะอยู่เลยอะตอนนี้แบบเสียงหล่อมากเลยอะ
ถูกครับถูกครับ
มีแฟนยังมีแฟนยังพี่คิดถึงจังเลยอะรู้ไหม
ยังไม่มีน้องเพิ่งโดนทิ้งมาครับ
เอ้าทำไมอะมาพี่ต้องปลอบใจ
อุ้ยมีปลอบใจด้วย
นี่ไงเห็นน้องชาย
ถูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออีริกฮะ
นี่ชื่ออีริกนะเป็น
อีริกแม็กควีนมันเนี่ย
อีริกไทเลอร์ครับไทเลอร์
อ๋อ
ไทเลอร์ครับ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ก็
เหมือนครอบครัวเดียวกันเลยเนี่ยสามคนเนี่ย
หัวดำหมดเลย
ใช่ยิ้มแย้มแจ่มใสคนหัวดำ
ถูกถูกถูก
ผม
คนหล่อเขาก็จะใช้สมดำแค่นั้น
ถูกถูกอันนี้พูดอีกก็ถูกอีก
ทำไมเสียงมัน boxing ขึ้นวะ
เอาไม่ชอบ
ไม่แต่ตะกี้พี่แต่ตามจริงแต่ก่อนหน้านี้พี่แก่อยู่แล้วนี่พี่เลยย้อมผมว่าพี่แก่ไม่เหรอ
เออ รีกาแก่อยู่แล้วฉันน่ะไม่แก่เลยแต่ฉันแค่อยู่มาก่อนแต่ฉันไม่แก่นะ
พี่หลิกพี่แก่ไม่เหรอพี่ผมขาวไม่เหรอ
โอ้ยขอร้องได้ไหมล่ะ
เทาอะ
โอ้โห
มีตังค์ใช้ไหมเรนช่วงนี้เป็นไงขาดสนไหม
ช่วงนี้เหรอน้องก็เรื่อยๆอ่ะ
หนอช่วงนี้ฟาร์มกับใครอ่ะ
ใช่ฟาร์มคนเดียวเลยอยู่บนเกาะทั้งวันทั้งคืนไม่ไปไหน
เกาะหรอ
ใช่
คิดถึงเสียงนะเนี่ยไม่ได้ฟังนานนาน
<laughs>
สมัยตั้งแต่ไปจกกองปูนอะ
ไม่ได้เจอกันนานจัด
สะดวกไหมอยากฟังสักเพลงหนึ่งอะคิดถึงมากเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวพี่ไม่ไหวไม่ไหวเสียงไม่ค่อยมีช่วงนี้
เป็นไรเป็นโควิดเหรอ
ใช่ครับ
จริงอะ
จริง
เงา หายบายบายฮะ
หาไวๆนะจ๊ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ฟาร์มหนักเหลือเกิน
ลุงลิกตกปลาลุงลิก
จ้าโอ้โห
ตกปลาตกปลา
มันจะรีอยู่แล้วลูกรักเวลารักใจเย็นนะ
มันจะรีเนี่ยอันนี้จะไปไหนเนี่ยหลังรีเข้ามาไหม
ผมเหรอครับ
เข้าพี่
โอเคหลังรีละกัน
อ๋อ ครับผม
ได้เลย ไม่รู้ม้าเองจะพาข้าไปไหนหรือเปล่า
นี่ก็ต้องโซนอยู่แถวนี้ตอนนี้เหงา
ใช่งั้นก็วิ่งซนอยู่แถวนี้แหละ เหงาเลยอ่ะหวันจุ้ยไปไหนอ่ะ
หวานใจอยู่กับลูกทำงานนู่น
พี่ก็เข้ามาก็ไม่รู้จะทำอะไรอะช่วงนี้พี่
ใช่
ไม่รู้ทำตัวไม่ถูกกับผู้ชายเยอะมากเลยอะไม่รู้จะตอบใครก่อนเลยอะ
เวอร์ไปป้า
จริงวันหนึ่งเข้ามาแบบสิบสิบข้อความอะ
ฮอตมาก น้องเห็นฮอตเหมือนพี่บ้างเลย
จริงเหรอไม่ฮอตหรอกเพราะว่าพี่เป็นคนใจร้ายแต่ส่วนมากผู้ชายชอบผู้หญิงใจร้ายเนี่ย
โอ้ย
คนน่ารักมักใจร้ายกันทุกคน
พี่ไปโดนใครจุบมาเนี่ย
โหล
รอยสักรอยสัก
ได้ยินได้ยินได้ยิน
คิดว่าโดนจุบมา
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
ไม่ขายแล้วเหรอ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีแต่คนทักน้องเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งนั้นเลยอะ
จริงเหรอแฮร์รี่
ใช่
แฮร์รี่ แฮร์รี่
แต่ก็แอบเหมือนจริงนะเนี่ย
ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแนวงานใจ รับ
วันรวมตัวครอบครัวปะเนี่ย
ใช่
รวมตัวครอบครัว
เหมือนเราแบบ ลุงหลิกไม่เหมาะอะ
มัน มีเสื้อเทว
ลุงหลิกไม่เหมาะเลยกับผมเนี้ยไม่เอาเลยอะ
แบบนี้เหรอ ลุงลิกเหรอ
ใช่
แล้วมันต้องทรงอะไรอ่ะโกนหัวไปนะ
คือสองคนข้างๆเนี่ยเห็นปะ
โกนไหม
โฟกับเรนะคือโอเคนะกำลังอ้อๆเลยแต่ลุงหลิกเนี่ยเออ
ทำไมล่ะ อยากหนุ่มมั้งไม่ได้หรอ
ถ้าพี่ไม่ไปคันนี้โดนตัดออกจากมรดก
แล้วหนูจะไปไหนต่อเรน
ที่กูมีเฮ้ยโทษครับ
น่าจะกลับบ้านพี่
เฮียตั้งใจชนเขาไอ้ควาย
ไปที่บ้านใช่ไหม
ใช่
ครับโทษครับ
นะครับ
ถ้าไม่ไปก็ตัดออกจากมรดก
อุ๊ยผมขาว
ครับ
ไม่ยอมรับได้หรอ
อะไรมามี
ฮะ
มามีแล้วหนุ่ม
บอกว่าผมขาวสมัยก่อนไงหมามีผมขาว
อ๋อ ดูดิขู่แม่ควักพร้อมกันเลยแม่ลูก message มีไม่หยุด
เหี้ยกูก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกไอ้สัตว์ คนเหี้ยอยากเป็น
เลขอะไรอย่างน้อยนานๆมาที
ครับพี่เลข1501ครับ
ไอ้พรหายแน่เลย
อันนี้ใครเนี่ยบนหลังหมามีเนี่ย
ขอบคุณครับ
น้องชายแบบนี้น่ะ
น้องชายเหรอ
อ้าว
คนลุงเหรอ
ใช่น้องชาย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเลนครับ
ลุงเลน
ใช่แล้ว
เออนี่นะ
หลานหิวข้าว
จากแม่สู่น้องแม่ จากน้องแม่เพื่อนแม่สู่ลูก ใช่เลย
ใช่
เป็นคอมโบที่ดี
ลุงเลนหิวข้าวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออ
ลุงริกลุงริกหนูก็หิวข้าวทำไมไม่ให้หนูกินด้วยหนูก็อยากกินด้วยนะลุงริกทำไมหนูกับอันนาสองคนหนูอยากเป็นเด็กหนูอยากกินน่ะ
ลุงลิก
ว่ายังไง
นาก็หิวข้าวเหมือนกันลุงเรนนาก็หิวข้าวเหมือนกันอ่ะ
โอเคปล่อยลุงลงเดี๋ยวซื้อ
โอเค
โอเคซื้อให้นาด้วยนะ
โอเค
ดีมากๆเลย จริงๆแล้วนาเก็บลุงมาเลี้ยงให้ลุงซื้อข้าวมาให้
ใช่ใช่อัน
สวัสดีครับ
โอ้ย
จะได้กดสบาย
ลุงมาเรีย
เจ็บมาก
สวัสดีครับผม
เจ็บสุดๆสวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
มีเกมไม่เล่นสนใจไหมครับ
เกมอะไรคะ
ทายสีหมวกกันน็อกครับสิริครับ
สีหมวกกันน็อก
ฮะ
ใช่ถ้าทายถูกผมให้3ต่อ
ให้สารต่อยังไง
สารต่ออะไรอ่ะ
คือแทง5,000ได้15,000
สีเขียวมือหนึ่ง
แต่ถ้าแทงไม่ถูกอะคะ
พี่บางก็เสียแค่ต่อเดียวไงครับ
ก็5,000ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่าไปยอมเจ๊อย่าไปยอมเจ๊เอา
ได้
เขียวเขียวมือหนึ่งเขียวมือหนึ่ง
เอาเลยเล่าเลยเอาเลยเล่าเลย
สีม่วงใช่ผมพี่สิริสีม่วง
เจ๊สีอะไร
เขียว
ม่วง
สีเขียว
มันออกม่วงม่วง
สีเขียวพี่ผมสีเขียว
ชมพูแล้วชมพูแล้วชมพู
สีเขียว
สีม่วงนี่แบบฮาเลยนะ
ไปเจ๊เอา สีม่วงเจ๊สีม่วงเจ๊
สีม่วงสีม่วงค่ะสีม่วง
ม่วงกับชมพูอ่ะมันน่าจะสีเดียวกัน
ผมเขียวมือหนึ่งครับ
ครับ
โอ้ยไม่มีใครถูกเลย
ครับ175
ไอ้ต้องเอาใหม่ไหมอ่ะ
ไม่เอาใหม่ต้องเก็บเงินก่อน
อย่างจน
175 175 175
อะไรนะเลขอะไรนะ
บางแม่งเกียน
175ครับ175
175อย่างนี้ใครได้อ่ะ
อย่างนี้เจ้ามือก็ได้ไงอะหลาน
เอาเจ้ามือได้เหรอ
เจ้ามือกินเรียบเลยอะ
รอบสุดท้ายสงสัยต้องเทกระจาด
เอ้ยเดี๋ยวไอ้พีตีขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนเนาะจบแค่ปะ
เอ้า
มามีอันนี้มามีอยู่หนึ่งอันนาได้919
หมามีกดหมายเลขไม่ได้แป๊บนึงนะ
สิริเลขอะไร
919อันนา919เรียกเข้าอันนาด้วย
หมามีเลข1379ไม่ทำไมกดตัวเลขไม่ได้อ่ะ
ให้ไปแล้วคนละจานเพราะเชื่อแม่กดตัวเลขไม่ได้งั้นก็ไม่เสียตังค์อะสิใช่ลุงบังของเราเอง
ใช่เมื่อกี้ไม่ได้จ่ายตังค์นะอย่าไปบอกเขานะ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.